ครับ ฟาร์มไก่ไทยรัฐฟาร์มครับ เลี้ยง5หลังไก่แสนกว่านิดนึง ก็จะใช้อุปกรณ์ ของการุณก็เกือบทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น ลายอาหาร ลายน้ำ regulator
ลม
cooling pack พัดลม ครับ
ค่ะ
ก็จะใช้เกือบทั้งหม
ค่ะ
ดเลยก็ว่าได้นะ ปัญหามันก็การสึกหรออะไรอย่างนั้นมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ อย่างก็เช่นท่อขาดท่อลายอาหารขาด นะครับ หัว nipple บางทีมันก็หลุดบ้างอะไรบ้างเนาะ
ค่ะ
เป็นประจำ อยู่ เหมือนกัน
ค่ะแล้ว
อ๋ออายุการใช้งานคร่าวๆก็ประมาณ2 ปีครับ2 ปี
ค่ะ
อ๋อแบรนด์การุณเราประทับใจ ทั้งเซลล์ทั้งเจ้าของบริษัทก็ใจดีนะครับ